ใช่
เดี๋ยวจะรู้ไป ไม่นะ
อันนี้แหละยิ่งไอนี่แคบหมูนี่พ่อพ่อบอยเอามานี่
แม่แบบโลเกมแบบนี้อ่ะโอเคเออตัวมันคือ
เอาพักผ่อนแป๊บนะคะ
ว้าว
นั่งพักผ่อนนะคะ
แม่เปิดโปรแกรมให้หนูหน่อยมันแบตหมด
<laughs> แบตหมด
นี่ทัดก่อนแม่ทัดก่อน
เออแม่ชาร์จก่อน
นี่ทำหนูเยอะนะ
อ่าที่ก็หนู
ก็อ้วก
เออเออเออ
ทัดไปก่อนนะ
เออชาร์จแบตก่อนนะ
นะ
ติ๊กตักติ๊กตักเฮ้ยแม่ชาร์จแบตให้
แม่ทำอะไรแม่
ชาร์จแบตแล้วแม่
โอ๊ยของแม่มา
เด่นขายของกันเป็นแม่เป็นลูกกันเนี่ยพี่น้อง
กด แม่
เออเออ
ถ้าเป็นแบบถอย
เออ
หัวเขาที่ขาหนูอยู่ตรงนี้
อ่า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 
โอเค แม่
อันนี้มุกเจ้าเห็นแค่ส่วนหนึ่งเลยแบบ
มีมาหัวไหม
อันเขาเล่นแบบโอ้ยได้หัวแห้งมาค่ะ
ดอกแกะ จะดอกแกะของหนูแม่ก็จะของหนูแปลกเลยโอ้ยอย่ามายุ่งกับแม่ แม่
อ่ะสรุปแล้วใครเป็นแม่เนี่ย พลอยหรือเพชรเป็นแม่ น้องน้องน้องอย่าทำสิลูก
แม่แม่ ทำตัวฉับแจกของแม่โอ้ยนี่
เอา เออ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 
โอ้เจ็บของแม่เลย
อุ้ยโทรได้ไหมโทรสิ
พ่อใจเย็นพ่อเราขบบแม่เลยอ่ะ
อ่า
พูดพูดฟัง ฮัลโหลค่ะ หลับเธอพ่อจะแตกกันแตกหมดเลย ดีแล้วพ่อ เพชรก่อนค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะพลอยรับสายค่ะด้วยสิลูก ฮัลโหลเพชรรับสายค่ะ ฮัลโหลพลอยรับสายค่ะต้องการคุยสายกับใครคะอ๋อแม่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทร happy birthday พี่ฝ้ายนะ เดี๋ยวแม่
Happy birthday to you.
อืม
Happy birthday to you.
อ่า
Birthday,
Happy birthday Happy birthday to แม่ได้หมดเลยพี่น้อง
Happy birthday, Happy birthday.
ได้ตั้งแต่แบบเขาลองแบบใด
แม่อะไรกัดกับเราอยู่ อ่ะ เมื่อกี้ไก่นี่ไม่ไม่ไม่
คือคือพี่ฝ้ายอ่ะพี่ฝ้ายวันเกิดพี่ฝ้ายเมื่อวานเนี่ย
แม่ดูนู่น
แม่แอนบอกว่าแม่แอนจะโทรมาแล้วแม่แอนจะบอกให้ให้ให้พี่พลอยกับน้องเพชร happy birthday ให้พี่ฝ้ายนะคะ
แม่อยู่นู่นแม่อยู่นู่น
อืม
เฮ้ย ไม่เลยพี่ โอ๊ย อย่างอะไรวะ
เสียงอะไร
เฮ้ยคือเสียงไปไหน